รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน สนับสนุนโดย New MG HS PHEV.
เอ้คุณอาร์ตคุณอาร์ตเป็นไงบ้างช่วงโควิดทำอะไรอ่ะ
ก็อยู่บ้านไงอยู่บ้านก็เลี้ยงลูกทำอาหารให้ลูกเพราะว่าลูกไม่ได้ไปโรงเรียนไงเราก็ดูแลไปเลย3มื้อเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ดูซีรีส์อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า เออ เนาะ
แต่คุณโอ๊คผมเห็นคุณ TikTok ไม่พักไม่เว้นไม่วักเลยนะไม่พัก
ไม่ไม่ไม่ ไม่คือเบื่อจริงๆก็จะแบบว่าโอ้โหอยากจะทำกิจกรรมเหมือนออกกำลังอันนู้นอันนี้คือฉันก็ทำเหมือนคุณน่ะขับออกมาอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะได้ออก
อ่า ดีเดี๋ยวก็เหมือนเราก็ได้ออกมาผ่อนคลายบ้าง
จริงจริงจริงได้
ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในรถก็ตามแต่ว่านี่ในนานขับรถทีก็อยากจะชมวิวซะหน่อยอย่างเงี้ยนะคุณโอเนาะ
อืม ควรนะคุณเปิดสลูปเนี้ย
อ๋อได้ดีได้ดีนี่ไง
ได้ไหม แบบ อ่า
เห็นป่ะนี่ซันรูฟอันเนี้ยคือเปิดได้กว้างถึงด้านหลังเลยนะทำให้แสงมันเข้าได้ดีไง
เอ้ยมาถึงยาวนี่ อื
มันก็จะให้ความรู้สึกแบบว่าโปร่งโล่งไม่อึดอัดไงเวลาเราขับไปไหนไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
ม จริงจริงจริงรถอะนี่ใกล้ถึงยังเนี่ย
ใกล้ถึงแล้ว ครับคุณบอยสวัสดีครับคุณ
ยินดีต้อนรับสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณ
มด
ครับ
ฉันมาก่อนเพราะบ้านฉันอยู่ตรงข้ามบ้าน
มอยคุณมด
เออบ้าน
นี่ไง
ใกล้เลย
คุณใกล้ไง
ใช่วันนี้เรามานัดกันที่สตูดิโอคุณแม่ของคุณบอยเนี่ยแหละเอาอีกทีนึง
ค่ะ
ถืออะไรอะคะคุณ
5 4
อันนี้ก็กลัวพี่ๆจะหิวไง ก็เลยเตรียมอาหารกลางวันไว้รอ
คุณเนี่ยเนาะมันจริงๆเลยอะ
จริง ธุรกิจของคุณตอนนี้มีธุรกิจอาหารมีอะไรบ้างเนี่ย
ขาย
มีซูชิชิน มี
อืม
อ่า
โกเบสเต็กเฮาส์มีลงสีสตูดิโอ
อืม
แล้วมีล่าสุดอันนี้ครับส้มตำ
เจ๊แดง
เจ๊แดงสามย่าน
เจ๊แดงสามย่านขอโชว์หมูหน่อยได้ไหม
อ่ะโชว์โชว์
อ่ามามา
เมื่อกี้ทานยัง
โชว์อ่ะ ทานทานอ่ะโชว์
อ๋อนี่ ตอนนี้ก็คือสั่ง
อะไร
Delivery กลับบ้านได้อ่ะขายของเสร็จแล้ว
เออ
นี่
ผมต้องการแค่นี้แหละ
คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อเขาบอกว่าเดือนหนึ่งคุณยังไม่ได้ออกจากบ้านเลย
ใช่ก็คือตั้งแต่ที่เขาเริ่มล็อกดาวน์อ่ะผมก็มีทำงานเล็กๆน้อยๆบ้างทำงานในสตูผมเองบ้างแบบทีมแบบไม่กี่คนสองสามคนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ฉันเจอคุณบ่อยๆมาก
ในไหน
อืม <laughs> คุณไลฟ์ไง
ในไลฟ์เหรอ
อ๋
ตอนนี้เห็นคุณ
ใช่
อ
ไลฟ์กับพวกเพื่อนๆคุณเยอะเหลือเกิน
เออ ไม่เดี๋ยวไลฟ์กับเพื่อนเดี๋ยวไลฟ์กับแฟนคลับ
ใช่
เห็นแบบว่าคุณไลฟ์กับคุณเกตแข่งกันไว้หนวดบ้างล่ะ
มีบ้างมีบ้าง
หรือแบบว่าพูดถึงเรื่องของกินกันบ้างล่ะ
เออ
แต่ว่าเอาจริงๆช่วงนี้ผมก็เห็นคุณโอ๋บ่อยนะ
ทำไม
ทำไมฮะ
เขา
ออกกำลังกาย
comeback เขากลับ
อ๋อ
เขากลับมา
มาแล้ว
คุณนะใช่
แล้ว คุณเข้าใจคำว่ากลับมาทวงบัลลังก์ไหม
ผมขอโทษฝากถือ
ได้เลย
เขากลับมาแล้ว
เขากลับมาทวงบัลลังก์
เห็นคุณบอยเขาไลฟ์กับเพื่อนๆ
เออ
อ่า
ของเขาเนี่ย
เดี๋ยวเราจะต้องบ้าง
เราก็เลยแบบว่าเป็นเทปพิเศษที่ตีท้ายครัววิดีโอคอลแบบ
เราจะเออ
ห่างไกลแต่ไม่ห่างกัน
อ่ะ
ใช่
เดี๋ยวมาดูกันว่าแขกรับเชิญที่จะมาวิดีโอคอลกับเราวันนี้มีใครบ้าง
นะครับ
เพียบเลย
โอเคเพียบเลย
เออ
อ่ะเพียบเลยอ่ะ
เพียบเลย
เอาไป
แล้วเข้าตรง
ไปไป
เลยมะป่ะอยู่นู้นทาง
ไหนดีบ้านคุณพ่อเข้า
เชิญทางนี้เลยฮะเข้า
นู้นทางนู้นอยู่นู้นทาง
ทางโน้นคุณ
ไหนดีเอาทางนี้
นู้นทางนู้นทางนู้น
ทางโน้นทางโน้นทางโน้น
ทางนี้เข้าทางประตูหลักประตูหลักนั้นครับเชิญครับ
ไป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 
เออ มดดำจะชอบเข้าประตูหลังเรื่อยเลย
ประตูหลักประตูหลัก
เออ
มันชินไงมันชิน
ประตูหลักไม่ใช่ประตูหลังใช่ไหม
มันได้ยินเราหรือเปล่าอีเกสได้ยินหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้เกได้ยินป่ะ
ได้ยินได้ยิน
วันนี้เขาห้ามหนูจีบพี่เกดออกทีวีอ่ะ
ได้ยินที่นินทาปะเนี่ย
ทำไมอ่ะพี่บีบให้
เอาละครับแล้วตอนนี้อยู่กับพวกเรากันเลยละอ่ะคุณบอย
ครับ
คุณแนะนำ and the gang คุณหน่อย
แนะนำ เพื่อนหน่อย
ขอเสียงต้อนรับคุณเกรท วรินทร คุณแจ็คกี้ชัคลีน และคุณบูมสุภาพร
ทุกคนอยู่ที่บ้านกันหมดเลยไม่ได้ออกจากบ้านกันมานานแค่ไหนแล้วฮะ
ผมได้มีโอกาสออกบ้างครับเวลาเสบียงหมดไป
ออกไปบ้านใคร
เรียกว่าไปช่วยทำกับข้าวที่โรงพยาบาลบ้าง
บ้านใคร
อ๋อเขา
อ๋
โอเค
ทำความ
อ๋อ
อเขาช่วย
ดี
ทำความดีทำความ
เหลือ
เขาทำความดี
ดีอันนี้เป็นเรื่องของความดีแล้วไอ้เรื่องความชั่วบ้างออกไปบ้านใครมาบ้าง
เรื่องของความชั่วเนี่ยจะไม่ตัดออกทีวีใช่ป่ะจะได้พูด
<laughs> ไปบ้านใครบ้าง
ต้อง ไปไหนมาบ้างไปไหนมาบ้าง
ไม่ได้ไปบ้านใครเลยจริงๆเพราะว่ามีช่วงแบบสัปดาห์ที่บ้านจำเป็นต้องมากรุงเทพอะครับแม่ผมจำเป็นต้องมากรุงเทพผมก็เลยแบบไม่ไปไหนจริงๆอะกลัวใช่
อ๋อ
แล้วหนวดจะโกนเมื่อไหร่
เออหนวดเขาอ่ะยังไง
เมื่อไหร่จะโกนหนวด
พี่รอบสองแล้วเนี่ย
หรอ
แจ็คกี้เดี๋ยวก่อนทำไม
เดี๋ยวก่อน
เราถึงต้องส่งสายตาเยิ้มอะไรขนาดนั้นเวลาเกสพูดทำไมสายตาเราต้องแบบขนาดนั้นทำไมฮะ
เอาไหนบอกว่าห้ามออกสื่อไง
อ่ะฉันชอบพี่เก๊เหรอคะ
เออ
หนูชอบพี่เกดค่ะ
ทำไมถึงชอบ
แจ็คกี้
ทำไมถึงชอบ
โอ้ นานๆจะมีคนบอกรักเกดนะ
ลูกเกดมีหนวดแบบนี้เป็นยังไงบ้างแจ็คกี้
ดีมากเลยค่ะ เห็นครั้งแรกจากโควิดรอบที่หนึ่งแล้วนี่ก็รอบที่สามก็เห็นอีกรอบหนึ่งก็ดีค่ะจักรจี้หัวใจดี
โอเคดูน่ารัก
ทำไมแจ็คกี้เห็นบอกหนูเป็นคนที่ชอบผู้ชายผิวค้ำๆเหรอลูก
เออ
ใช่ค่ะ
ทำไมพี่เกตมันสู้ซ่ายังไงลูกไหนเล่าซิ
อ่า
ก็คือชอบผู้ชายผิวแทนพี่มอสดูเป็นผู้ใหญ่ดูอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวอย่างนี้แล้วปอณัฐวุฒิล่ะปอณัฐวุฒิ
อันนั้นก็มีเมียแล้วอีบอยอีบ้า
เออ
นั่นก็มีเมียไปแล้ว
พี่บอกเขาแต่งงานแล้ว
แล้วอย่างอีบอยไม่ชอบเหรออย่างพี่บอยชอบไหม
เออ นี่ก็มีหนวดนะ
ไม่ มันเหมือนเป็นพันธุ์เดียวกันเกินไปอะค่ะ
อ๋อไม่เป็นพันเดียวกัน
ไม่
ช่วย
พี่บอยเขายังออกตีมากกว่าพี่เกรซเนาะ
เออ
เล่นไม่เขินจริงใช่ไหมล่ะ
เข้มเข้มนี้
นี่บูมฉันเหงาตายเลยอ่ะคุยกับบูมด้วย
บูมเป็นยังไงบ้างอันนี้ยังอยู่บ้านหลังเดิมที่เราไปที่บ้านบูมหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ใช่จำได้
อยู่หลังเดิมอยู่หลังเดิม
คุณบูมทำอะไรอยู่บ้าง
อ่า
ช่วงนี้
ไม่ทำอะไรเลยค่ะไปทำงานแล้วก็กลับบ้าน
เกี๊ยวแกยังขายอยู่หรือเปล่า
ไข่เจียวด้วยใช่ทำงานบ้านซักผ้ารีดผ้ากวาดบ้าน
โอ้โห
ออกกำลังกายออกไปทำงานกลับบ้านกินนอนดูซีรีส์
อ๋อ
อ่า
อย่างบูมนี่ยังได้ออกมาทำงานข้างนอกบ้างถูกต้องไหม
เยอะไหมใช่ค่ะก็ยังมีไปถ่ายรายการตอนเช้าจัดวิทยุอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบถ่ายรายการบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
คุณแจ็คกี้อ่ะคุณแจ็คกี้ผมเห็นคุณอยู่บ้านว่างๆคุณไลฟ์ขายเสื้อผ้าบ่อยมากคุณเอาเสื้อผ้าที่ไหนมาขายเยอะแยะครับ
ผิดคนหรือเปล่าพี่บอยหนูไม่เคยไลฟ์ขายเสื้อผ้านะ
ไม่ผิดที่คุณชอบมันไลฟ์ขายของไงไม่ใช่เคยขายของ
ไม่ไอ้บอยมัน
อย่างพี่บอ
จริง
ดูหลายคนมันสับสน
ยไปดูใครมา
ๆที่คุณมาใส่
มันดูหลายคน
ที่คุณใส่แบบเหมือนกับผ้าถุงออกมาแล้วคุณก็มาขายของนะน่ะ
อันนั้นมันประเพ ณีสงกรานต์
อ๋อเหรอเหรอ
เขาไลฟ์พี่บอยเขาไลฟ์โกกผม
ทำไมไม่อ่อนโยนกับผมเหมือนกับเกสเลยอะฮะ
ทัที
เกรทรู้สึกยังไงฮะที่มีผู้หญิงมาชอบที่มีผู้หญิงมาบอกรักอย่างเงี้ยอะ
ไม่แล้วสวยด้วยนะ
ชอบจริงหรือจ้อจี้เนี่ยแจ็คกี้
ชอบแต่ว่าก็หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าแบบพี่เกรทเขามีแบบคู่จิ้นอะไรเงี้ยเราก็จะชอบคู่จิ้นเขาด้วย
อ๋อ
บูมไง
บูมไงบูมไงบูม
ถ้าพี่เกรทมีแฟนเราก็จะชอบแฟนพี่เกรทด้วย
พี่เกรททุกวันนี้พี่เกรทเป็นแฟนกับใครอยู่อ่ะ
ตอนนี้โสดป่ะ
ตอนนี้โสดครับ
ตอนนี้คุยกับใครแล้วรู้สึกชุ่มชื่นชุ่มชื่นหัวใจบ้างแบบที่คุณเคยเป็น
เอาจริงไม่มีเลยตอนนี้
นี่
มันแบบ จริงจริงจริงมันแบบสักพักแล้วอ่ะเออจริงๆสักพักแล้ว
ตอบเป็นพระเอกใส่อีก
คือคุยมาสักพักแล้ว
แต่เอาจริงไหมเกรทไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยนะเวลาถามอ่ะ
ทำไมคุณไม่เคยพูดเรื่องความรักเลยคนเราจะไม่มีความรักนานๆขนาดนั้นได้ยังไง
อันนี้รายการอะไรวะเนี่ย
มันไม่ยอมตอบใช่ไหม
พี่บอยพี่เกรทเขาอาจจะมีพี่บอยเป็นไอดอลก็ได้
คุณบูม
ไอ้บอยมันหาเมียอยู่มันอยากมีจะตาย
คุณบอยคุณอยากมีเมียมากทำไมถึงอยากมีเมียมากตอนนี้
ด้วยอายุแล้วเราก็รู้ว่าแม่ก็อยากอุ้มหลานด้วยอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างแล้วก็เริ่มที่จะแบบว่าต้องแบ่งเวลาส่วนตัว
แล้วคนที่เป็นข่าวอยู่ใช่ไหม
เอ๊ะนี่ผมเป็นพิธีกรแล้วครับถามเลย
โอ้ยเลยบอยไม่ต้องถามผมรู้หมดแหละแต่ผมไม่พูด
อ๋อเหรอ สรุปคนที่เป็นข่าวว่าคุณไปคบกับคนนู้นคนนี้อยู่เรื่องจริงไหม
ข่าวล่าสุดก็คือน้องเดียน่าใช่ไหมล่ะก็โป๊ะที่รายการนี้แหละก็ไอ้เกสนั่นแหละมันเอาข้อมูลนี้ผมไปแฉ
ใช่
ก็เลยเป็นข่าวแต่ไม่มีอะไรกับเดียน่าคือก็เป็นพี่น้องกันครับแค่เราแค่ปลื้มเขาเฉย
แต่กับคุณเกสคุณยืนยันว่าเขายังไม่มีแฟน
ตอนนี้ไม่มีเพราะว่าคือถ้าเกสมีผมจะรู้แล้วถ้าผมมีเกสจะรู้เอาอย่างเงี้ย
แล้วบอยมีไหมบอยมีไหมเกสตอนเนี้ย
ไม่มีหาอยู่
หาอยู่
หาอยู่ด้วยนะ
หาจริงจังด้วยนะใครที่ดูตีท้ายครัวอยู่นะคือผมขอพูดเลยผมขอขายเพื่อนผมคนนี้เลยคือด้วยลุคของบอยใช่ไหมเขาจะเป็นคนแบบเล่นกับทุกคนสนิทกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยนะเขาเป็นคน friendly จริงแต่เขาไม่ได้แบบมีนิสัยที่น่ากลัวนะ
โอ้ยขายของอ่ะขายของ
จริง แล้วผมเชื่อว่าคนต่อไปที่เขาคุยด้วยเริ่มคุยด้วยอ่ะเขาตั้งใจจะแบบปักเลยปักหมุดเลย
แล้วชอบแบบไหนอะชอบแบบไหน
คนที่ผมชอบดีผมจะเปิดรูปให้ดูผมไม่เปิดเผยที่ไหนเลยผมจะเปิดเผยที่นี่ที่แรกเหมาะที่จะมาเป็นคนที่
แม่ของลูก
มาอยู่ข้างๆนี่ เป็นไงเป็นไง
วะ
อีกแล้วเนี่ย
เป็นไง ดู
ใครอ่ะพี่โอเหรอ
เป็นไงเป็นไง ช่วงนี้เป็นไงเปียกเปียกเซ็กซี่มา
พี่โอในอดีตเหรอ
ฮะ
พี่โอปัจจุบัน
ปัจจุบันหนังแก๊ส
แต่ว่าเนี่ย
โทษ
น่าเสียดาย
มันไม่เห็น
น่าเสียดายเขามีแล้วเนี่ยสิ
ไม่อะบูมอุตส่าห์บูมความรักของหนูเป็นยังไงบ้างลูก
เฉยๆค่ะ
เฉยๆคือมีหรือไม่มี
ก็มีคนคุยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วยังไงต่ออย่าตอบสั้นๆรายการเราอย่าตอบสั้น
เฉยๆก็คือแบบ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรหวือหวาไม่มีอะไรแบบพิเศษไม่มีอะไรเลย
คนคุยกับคนคบนี่เหมือนกันไหม
คุยอะคุยได้เรื่อยๆแต่เวลาคบอะคบแล้วต้องเลิกหรือว่าไม่เลิกก็ได้ไงแต่คุยอะมันคุยได้เรื่อยๆ
โอ้ เดี๋ยวนี้มันจำกัดความเยอะไปเนาะ
เอาแล้วอย่างนี้เมื่อไหร่เราจะเลื่อนจากคนคุยไปเป็นคนคบอะเพราะอะไร
อ้าวแต่ว่าถ้าสมมติว่าเลื่อนจากคนคุยไปเป็นคนคบแล้วอาจจะเลิกก็ได้ไงแต่ถ้าคุยก็คุยได้เรื่อยๆแล้วก็คุยไปเรื่อย
เฮ้ยเจ๋ง
ใช่ไหม
แล้ว
ๆรู้นะพี่เกต้องเอาไปแน่นอนไปใช้ต่อแน่นอน
แล้วคนที่คุยปัจจุบันเนี่ยคุยมานานหรือยังบูมตั้งแต่ตอนนู้นเลยเหรอ
ใช่ตั้งแต่ที่พี่มดดำรู้อ่ะก็นานแล้วนะ
ไอ้แบบเนี้ยคุณเกสชอบเหลือเกิน
เฮ้ย
ความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัด
คุณแจ็คคุณเกรซชอบมากเหรอ
ไม่ชอบบังคับจิตใจใครผมว่าความรักอ่ะเราบังคับให้เขามารักเราไม่ได้ ถ้าการที่เราจะบังคับให้ใครมารักเราอ่ะนั่นแหละคือความเห็นแก่ตัวเราไม่ควรทำ
โอ้ย
คุณแจ็คกี้เป็นไงคุณรู้สึกไงกับคำพูดนี้บ้างครับ
กระดอกกิ่ง CF
CF เลย
CF เท่านั้น
อันนี้ on air หมดปะ
on air on air on air หมดแหละที่พูดอ่ะ
ไม่คือที่บอกว่ายังไม่มีแฟนเนี่ยด้วยหน้าที่การงานด้วยหลายๆอย่างด้วยความที่เรารู้จักตัวเราเองดีมากพอเรารู้สึกว่าเรายังไม่มีก็ได้แล้วเราก็ไม่รู้สึกว่าเราจะยังมีครอบครัวไหมหรืออะไรผมยังไม่ได้คิดจริงๆถ้าเมื่อไหร่ที่ปัจจุบันตอบตัวเองได้ทุกข้อว่าพร้อมที่จะมีเมียแล้วผมจะประกาศหาเลยเอาจริง
โอ้ย สามคนนี้เราไปบ้านมาแล้ว2คนถูกไหม มีคนหนึ่งที่เรายังไม่เคยไปคือแจ็คกี้
ไม่บ้านเกสหลังใหม่เราก็ยังไม่ได้ไปนะ
เราเคยไปแต่คอนโด พาดูบ้านกันหน่อยดิพาดูบ้านกันหน่อย
เมาส์กันจนเหนื่อยขอพักกันแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะให้ทั้ง3คนพาทัวร์บ้านพร้อมกับเล่นเกมลุ้นรับรางวัลใหญ่จะเป็นอะไรห้ามพลาดค่ะ
ตรงนี้จะเป็นโซฟาที่เอาไว้รองรับพี่เกส
อันนี้เป็นมุมของเล่นของคุณเลยเหรอ
เยอะอะแต่ละคนหาของในบ้านที่เห็นแล้วต้องกรี๊ด
มาม่าโอเคเจเนเรชั่น
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ